สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูดุ๋ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราจะต้องมาทราบถึงตัวชี้วัดของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็มีอยู่สองข้อนะคะ นั่นก็คือข้อหนึ่งวัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีด ข้อสอง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดค่ะ ต่อไปเราไปดูการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของเราควรจะเปรียบเทียบหน่วยกิโลกรัมก่อน ถ้าหน่วยกิโลกรัมเท่ากัน เราก็จะมาเปรียบเทียบที่เป็นขีดหรือว่าเป็นกรัมต่อไปค่ะ ไปเราไปดูนะคะ มีพริกแห้งหนัก สองร้อย กรัมนะคะ กับหอมแดงหนัก ห้า ขีดนะคะ เอ๊ะ อะไรหนักกว่ากันนะคะ เด็กๆลองช่วยกันวิเคราะห์ดูนะคะ ซึ่งหนึ่งขีดจะเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เราจะมาดูพริกแห้งนะคะ หนัก สองร้อย กรัม หรือว่าจะเท่ากับ สอง ขีดนะคะ หอมแดงจะหนัก ห้า ขีดนะคะ ดังนั้นหอมแดงก็จะ หนักกว่าพริกแห้งนะคะ หรือว่าเราจะคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือ หอมแดงหนัก ห้า ขีด หรือว่าเทียบเท่าเท่ากับ ห้าร้อย กรัมนะคะ กับพริกแห้งหนัก สองร้อย กรัม เมื่อเรามาเทียบกันดูเราก็จะได้ว่าหอมแดงก็จะ หนักกว่าพริกแห้งนะคะ ดูนะคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ด้วยนะคะ เราไปเปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างฝรั่งกับองุ่นนะคะ ในหน้านี้นะคะ โจทย์กำหนดให้ ฝรั่งหนัก หนึ่ง กิโลกรัมกับ แปด ขีด กับองุ่นหนัก หนึ่ง กิโลกรัม สอง ขีด นักเรียนลองมาดูสิคะว่า อะไรจะหนักกว่ากันนะคะ อ่า เราก็จะมาเทียบกัน หนึ่ง กิโลเท่ากัน แต่ว่าฝรั่งนะคะ จะหนัก แปด ขีด แล้วก็องุ่นจะหนัก สอง ขีด ดังนั้น อะไรจะหนักกว่ากันคะ ค่ะ เราจะได้ว่าฝรั่งหนักกว่าองุ่นนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะตอบว่าองุ่นน้อยกว่านะคะ หรือว่าเบากว่าฝรั่งก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูจะเขียนว่ามากกว่าตรงนี้นะคะ อ่านักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะเราจะไปดูพร้อมกันนะคะเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะว่าใครหนักกว่ากันนะคะในหน้านี้นะคะอ่าก็จะมีนะคะชื่อ อะไรบ้างคะนักเรียนชื่อ โอ นะคะ แล้วก็ชื่อ เอ ชื่ออ้วนชื่ออ้อชื่อเอกนะคะซึ่งก็จะมีน้ำหนักกำหนดมาให้แล้วนะคะตรงนี้ โอ หนักสามสิบห้ากิโลกรัม เอ หนักยี่สิบเก้ากิโลกรัมอ้วนหนักสี่สิบกิโลกรัมและก็อ้อหนักยี่สิบแปดกิโลกรัมแล้วเอกก็หนักสามสิบเจ็ดกิโลกรัมมีทั้งหมดห้าคนนะคะนักเรียนตรงนี้นะคะเราไปดูข้อที่หนึ่งนะคะเขาถามว่าใคร มีน้ำหนักมากที่สุดอ่าเราไปดูมากที่สุดเราก็ไปดูที่ตัวเลขนะคะตัวไหนคะ อ่าซึ่งก็คือสี่สิบกิโลกรัมนั่นเองนะคะมากที่สุดดังนั้นอ้วนก็จะมีน้ำหนักมากที่สุดในข้อนี้นักเรียนเติมคำว่าอ้วนเลยนะคะเติมคนชื่ออ้วนค่ะ ต่อไปเราไปดูในข้อที่สองเขาถามว่าใครมีน้ำหนักน้อยที่สุดน้อยที่สุดแสดงว่าเราต้องไปดูจำนวนตัวเลขที่น้อยที่สุดในข้อนี้คือคือใครคะ อ่านั่นก็คือ อ้อนั่นเองซึ่งหนัก ยี่สิบแปดกิโลกรัมนะคะน้อยที่สุดนะคะในบรรดาห้าคน นะคะ นักเรียนก็ต้องตอบว่าอ้อค่ะหนักน้อยที่สุดนะคะแบบนี้ ต่อไปข้อสามเขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงลำดับน้ำหนักจากน้อยไปหามากนักเรียนก็จะ เรียงจากค่าที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุดก็จะได้ดังนี้ค่ะนักเรียนช่วยครูคิดด้วย ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้า แล้วก็โอนะคะหนักสามสิบห้าจากนั้นใครคะ เอกสามสิบเจ็ดกิโลกรัมแล้วก็ อ้วนนะคะสี่สิบกิโลกรัมนะคะนักเรียนจะเรียงได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะเราจะไปเรียงลำดับน้ำหนักจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยนะคะในข้อนี้นักเรียนก็จะต้องใช้การเปรียบเทียบด้วยนะคะ อ่าจากตัวอย่างนี้นะคะเขากำหนดให้แตงโม หนักสามกิโลกรัมสี่ขีดส้มโอหนักสองกิโลกรัมหนึ่งขีดขนุนหนักสามกิโลกรัมห้าขีดในการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนจะต้องเปรียบเทียบที่กิโลกรัมก่อนแล้วก็ค่อยมาดูที่ขีดนะคะในข้อนี้เขาจะกำหนดหน่วยไว้เป็นกิโลกรัมกับขีดนะคะ อ่านักเรียนจะเรียงลำดับได้อย่างไร อ่าช่วยกันคิดนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าครูก็จะได้แล้วนะคะ น้อยที่สุดเราไปเรียงเลยค่ะก็จะได้สองกิโลกรัมหนึ่งขีด จากนั้นก็คือสามกิโลกรัมสี่ขีด และก็ตามด้วยสุดท้าย สามกิโลกรัมห้าขีดนะคะนักเรียนจะเรียงจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปเราไปดู เมื่อกี้จากน้อยไปมากแล้วก็ตรงนี้นะคะจากมากไปน้อยนักเรียนก็จะนำค่าที่มากนะคะ นะข้อที่หนึ่งได้ยังไงบ้างลูก ตัวที่หนึ่งก็จะได้สามกิโลกรัมห้าขีดนะคะแล้วก็ตามด้วย สามกิโลกรัมสี่ขีดจากนั้นน้อยที่สุดก็คือตัวอะไรคะ แน่นอนก็ต้องเป็นส้มโอนะคะหนักสองกิโลกรัมหนึ่งขีดนะคะนักเรียนก็จะเรียงได้ดังนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดในข้อที่หนึ่งและสองนะคะโดยใช้หลักการเดียวกันนี้นะคะการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะเรียงจากน้อยไปหามากและจากมากไปหาน้อยได้ค่ะ ไปเราไปดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะในการทำโจทย์ปัญหานะคะเราก็จะต้อง มาทำน้ำหนัก นะคะน้ำหนักที่เป็นหน่วยเดียวกันน่ะให้มาบวกกันหรือว่ามาลบกันนะคะเราก็จะต้องแปลงน้ำหนักกันก่อนนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนไปดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะเราจะไปดูเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ เรามีกำหนดให้นะคะแป้งสาลีหนักเก้ากิโลกรัมห้าขีดและหนักกว่าน้ำตาลทรายสามขีด น้ำตาลทรายจะหนักเท่าไรนะคะในข้อนี้นักเรียนจะต้องมาเขียนเป็นแสดงวิธีทำนะคะและก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะเราก็จะได้ว่า แป้งสาลีหนักเก้ากิโลกรัมห้าขีดเราก็จะนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อนนะคะเขียนหน่วยให้ตรงกันนะคะเขียนหน่วยให้ตรงกันก่อน แล้วก็แป้งสาลีหนักกว่าน้ำตาลสามขีดแล้วก็นำเลขสามมาเขียนไว้ตรงหน่วยที่เป็นขีดนะคะจากนั้นเราก็จะนำค่าที่ได้นะคะมาลบกันก็จะได้ห้าลบสามเท่ากับ สองขีดนะคะเราก็จะเขียนเลขสองไว้ที่ในหน่วยขีดนะคะ จากนั้นเรามาลบหน่วยกิโลกรัมนะคะก็จะได้เก้าลบศูนย์เท่ากับเก้านะคะเราก็จะเติมเลขเก้าในช่องที่เป็นกิโลกรัมนะคะก็จะได้แล้วนะคะน้ำตาลทรายจะหนัก เก้ากิโลกรัมสองขีดนะคะเวลาเราตอบเราก็จะเขียนว่าน้ำตาลทรายหนักเก้ากิโลกรัมสองขีดนะคะในข้อนี้ ให้นักเรียนทำความเข้าใจในหน้านี้ด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะเราจะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะในแบบฝึกหัดเขาให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบค่ะ ในข้อนี้นักเรียนจะเขียนแค่สัญลักษณ์ของเขาแล้วก็หาคำตอบเลยนะคะในในข้อนี้นักเรียนจะไม่แสดงวิธีทำนะคะให้นักเรียนแสดงวิธีทำข้างนอกนะคะข้อหนึ่งโจทย์กำหนดให้ แม่ซื้อเนื้อไก่มาสองกิโลกรัม ใช้ทำอาหารเช้าและอาหารกลางวันหมดไปหนึ่งกิโลกรัม จะเหลือเนื้อไก่กี่กิโลกรัมนะคะในข้อนี้นักเรียนจะต้องใช้ สัญลักษณ์ยังไงคะ ช่วยกันคิดค่ะ อ่าครูก็ได้แล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องนำ เนื้อไก่สองกิโลกรัมนะคะมาลบกับ ในการทำอาหารนะคะตอนเช้าและก็ตอนกลางวันหนึ่งกิโลกรัมนะคะจะเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็เขียนได้ดังนี้ค่ะจากนั้นนักเรียนก็หาคำตอบโดยการนำสองลบหนึ่งเท่ากับ หนึ่งค่ะนักเรียนก็เติมเลขหนึ่งลงในช่องว่างเลยนะคะจากนั้นเวลาในการเขียนตอบนักเรียนก็จะเขียนตอบว่า เหลือเนื้อไก่หนึ่งกิโลกรัมนะคะในการตอบนักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะอาจจะได้ดังนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะคะนักเรียนกลับไปทำข้อที่สอง สามและสี่ด้วยนะคะ เราไปดูการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะตรงนี้ในข้อนี้เขาจะให้นักเรียนแสดงวิธีทำด้วยนะคะในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า แม่ซื้อองุ่นแปดขีดลูกรับประทานไปสี่ขีดเหลือองุ่นกี่ขีดนะคะในข้อนี้เราจะมาเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะก็คือเราต้องใช้วิธีบวกหรือลบคะเหลือองุ่นอ่าเราจะต้องใช้วิธีลบนะคะจะเขียนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะแปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะจากนั้นเราจะมาแสดงวิธีทำนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานำมาเขียนก่อนค่ะกันนั่นก็คือแม่ซื้อองุ่นแปดขีดเรามาเขียนในบรรทัดที่หนึ่งก่อนนะคะ จากนั้น ลูกรับประทานไปสี่ขีดเราก็นำมาเขียนในบรรทัดที่สองแล้วก็ตามด้วย เครื่องหมายลบนะคะจากนั้นเราก็จะมาทำการลบเลยนะคะ แปดลบสี่ได้เท่าไหร่ลูกอ่าได้สี่นะคะดังนั้น ในข้อนี้จะเหลือองุ่น สี่ขีดค่ะนักเรียนก็ตอบว่าเหลือองุ่นสี่ขีดนะคะในข้อนี้นักเรียนเขียนตัวเลขไทยด้วยนะคะ อ่าต่อไปนะคะนักเรียนวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะและโจทย์ปัญหาไปแล้วนะคะในวันนี้นักเรียนก็จะต้องกลับไปทำแบบฝึกหัดในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ห้าด้วยนะคะและกลับไปท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะในสำหรับวันนี้คุณครูก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ